ต่ำล้ำๆนะกะน้อง
หนักเมื่อค่ำเมื่อคืน
ก็มันยากอะโอ้ย
4 ทุ่มมาเขน้องเขหนุ่ม
ใจปีเกิดไปกินที่ร้านว่าเปิ้นอย่างเหรอต่ำหลวงพระบางนี่กะ
เนี่ยครัวมันแบบเจ๊โคกเปรี้ยวก่อน
ละครัวต่ำส้มไม่ไหนหมด
ตัวไปกินมาได้เพิ่มจิกะ
ว่าไปเลย อันนี้พริกแกงของครัวก่อน
บอกว่าเจ้าตากอย่างเดียวเจ้า
ตากแดดบ่ได้เนี่ย
เจ้า
ตากกี่แดด
แดดเดียวนะเจ้านะ
เอามันก็เหมือนจีนนะมันก็จีนแดดเดียวนะ ต้องไปให้แห้งกะ
เจ้า
พริกอันนั้นอย่างน้ำตาลกะ
สุรสเจ้าใส่น้อยเดียวพอเนาะ นี่นะเนาะ จะหนักนะเจ้าเนาะ
เป็นอย่างล่วงไปห้องก็จำมันอย่างน้องเหย อ๋อน้ำป่ามีฮะ อันนี้อย่าง
นี่ น้ำตาลปี๊บจ้ะ
น้ำตาลปี๊บ
เจ้า
ว่าไปเลยน้ำตาลก๊อกเด่นนภามึงว่าไปเลย น้ำตาลอยู่ในก๊อกเหรอ
นี่เขาจะใส่แค่นิ้วเดียวนะเจ้าเนาะ
เพราะ
มันจะเอาตัดรสชาติมาได้เนาะ
เขาจิ้มเอากลิ่นตัวเองมาได้กะกินกับอยาก
มาได้เจ้าน้ำตาลให้มากินกับบ้านไหนสอนเจ้าพี่ ฮะ ปิดนะเจ้าเนาะ
ใจต่ำหลวงพระบางวันนั้นเขาใส่น้ำปูด้วยไหมหรอ
เจ้าที่จริงมันต้องมีน้ำปูตัวเองนะเจ้า
แล้วมีหน่วยอย่างเหรอบอกแขว้ง
บอกแหวง
น้องไปเก็บได้บ่
ฮะ
รายบ้าน
ฮะพี่โอมันกี่โมงกี่ยามแล้วมันใส่ชุดนอนแล้วมันเนี่ยของกินน่ะ จะเหลืองก่อน
อี อ๋อเส้นก็จะเป็นอย่างอี้แม่นก่อ
เจ้า
บะโลบขบคาบบะลาบตาบเตบนี่นะ
เจ้า ครัวกับบักครบเนาะ
จ้าก็จะบอกว่าฮื้อน้องอะเนาะน้องต่ำฮื้อกินนะเนาะเจ้าเนาะ
จะเป็นต้องกินนะเจ้าเนาะ
แล้วก็ใส่เสื้อนะคะเนาะน้องเด่นนภาใส่เสื้อเนาะเจ้าเนาะเป็นลาย แคตตี้เป็นลายแมวเหียนะเจ้าเนาะ
เนี่ยกะ
ลายแมวกะ
ลายเป็ดเจ้า
เป็ดเป็นห้องยังไง งงงนี่ไม่ใช่กะ
อบอบ เป็นห้องอบอบ
ว่าไปเลยอันนั้นอย่าง
น้ำปลาร้านะคะเราจะใส่2สูตรนะคะ
อันนี้สูตรอย่างน้อง
บอกเจ้า
มีสูตรตัวอี
เจ้า มีสูตรค่ะ
เด่นจะว่านมาอีน้ำลายปีมึงปุเนอะ แต่ละ เลิศ
แล้วก็เนืดเนืด
เนิร์ดคืออย่าง
เนืดคืออาจจะ น้ำตาลมันละลายเนาะ
อืม
เสร็จแล้วเอามะเขือเทศมะเขือเทศตกเป็นมะเขือเทศสีดาก็อันนะเจ้า
มันปีห้องมะเขือส้มมาอันเดียวกันก็อี แจงไฮห้องมะเขือส้มนะ
อันเดียวกันนะ อันเดียวกันนะ สักนักหอก
ก็ยากแล้วนะเว้ย
เมื่อค่ำเมื่อคืนนะเจ้าเคน้องเคนุ่งลูกมานะเจ้ากูอยากกินตำส้มอีเนาะเป็นตุ๊กข้าเจ้านะเจ้า
มันใจอยากกินตำหลวงพระบางเครื่องบะคมเป็นหยางอยากเอกอะ พี่สาวไปไหนนี่
นอนเจ้าปกตินอนกันแล้วกับพี่โอ
อ๋อนอนทำวัดสวดมนต์รับเอียเนาะ ตะกี้จำได้ว่าน้องใส่น้ำป่าพระอ้ำว่าเดี๋ยวมันจะด่ากู
นี่เป็นเส้นมะละกอที่เขาขูดไว้นะเจ้า
บะคูดเจ้าอันนี้เป็นห้องว่าฝานเอา
ฝานนะเจ้า
เจ้า
โคกนี่ล้วงนะเจ้าเนาะว่าขี้ขาเอาโคกใหญ่มาแล้วเจ้า ลำก็กินบัลลำก็ต้องกินนะเจ้าเนาะ
เพราะ
ตักมือแล้วนะคะ
บ่มีซิดเดือด
มันมีซิดปาก
บ่มีซิดจม
เจ้ามันมีซิดปากค่ะ
เชฟกระทะหลุ บายเด่นนภา ตำอย่างก็ละ
ตำหลวงพระบางเจ้า
แล้วอย่างซดมันเป็นอย่างก๊าซโลกไปคืนมาทำงานเอี้ยเนาะ
มาทำเจ้ากินไปปิดปากมาก
ขัดใจน้ำลายปูแล้วอีก น้ำลายฉันปุ๊ละค่ะคุณ
โอเค เจ้าลำมาลำของเราขอกินมากันเนอะ
น้ำลายกูปุ๊แต่ละ อลัง
ลำก็กินไม่ลำก็กินนะเจ้า อันนี้ใส่สวยงามเดี๋ยวเขาจะล้างเนาะ
เจ้ามาล้างกันได้แล้วลากไปเนี้ย
พี่จะล้างจ้ะ
โอ้น่ากินมากละ กลิ่นมันออกแบบเข้ากล้องมาเลยอะ
อันนี้คือเรียบง่ายที่สุดคือ มันต้องเรื่องมากนะเจ้า
ออกมาแล้วนะคะและนี่คือ
สูตรเรียบง่ายนะคะ
สูตรเรียบง่ายของน้องเด่นนภาเชฟกระทะหลู ตัวกระทะบะมี
เจ้า
ตำหลวงพระบางเจ้า อร่อยแน่นอนไปกินแล้วเจ้าน้ำลายปุ๊สวัสดีเจ้า